พบกับพวกเรานะคะในรายการอาสาฯประชาชนช่วงที่สองค่ะ ตอนนี้รับสายโฟนอินนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ถึง สามหนึ่ง ค่ะ
ค่ะตอนนี้มี
คุณน้องว่า
รู้สึกว่าจะมีสายโฟนอินมาแล้วนะคะ
มาแล้ว
ใช
อ่่า
จาก
สายแรกเลยค่ะ
ค่ะคุณวิเชียรนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิเชียร คุณวิเชียรปิดโทรทัศน์ก่อนดีไหมคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
ผ
ะ
คุณวิเชียร
มมีปัญหาเรื่อง
อืม
อะไร
คุณวิเชียรปิดทีวีปิด
ปิดปิดทีวีก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าเครื่องมันจะดีเลย์อะค่ะ
ได้ได้ครับ
ค่ะปิดเสียง
สวัสดี
อ่าแล้วฟังฟัง
ปิดเสียงทีวี
ค่ะ
โทรศัพท์เราแล้วกันนะคะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าผมมีปัญหาเรื่องที่ดินทำที่ดินอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่นาและที่ที่ที่ปลูกบ้านด้วย
ค่ะ
ไม่มีทางออกสู่ถนนสาธารณะ
อืม
จะขนข้าวของขนผลผลิตทางการเกษตรออกไม่ได้
อืม อื
อือฮึค่ะ
ม
อยากจะให้มีทางจำเป็นเพื่อจะได้ออกสู่ถนนได้
คุณวิเชียรอยู่จังหวัดไหนที่ไหนยังไงคะเนี่ย
อยู่ที่ตำบลนาตาลอำเภอเอ่อตำบลนาตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
อืมอุบล
ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลคือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าแบบเหมือนลักษณะ
ครับ
ที่ตาบอดเนาะ
เป็นที่ตาบอดใช่ไหมคะ
อ่าเป็นที่ตาบอดถ้าทางกฎหมายทางชาวบ้านเขาเรียกเป็นที่ตาบอด
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เอาแล้วที่ผ่านมานี่คือขนผลิตภัณฑ์การเกษตรยังไงอะคะ
เขาเขารถขนออกไม่ได้ต้องแบกออกไปจากเป็นที่เคยเดินกันมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสมัยพ่อแม่ดั้งเดิมอ่ะ
ค่ะ
อืมไกลไหมคะ
อ๋อ
เดิน
เดินไกลไหมคะระยะทาง
เดินประมาณสักเกือบกิโลล่ะ
อ๋อ เดินเกือบกิโล
ทีนี้ทางปัจจุบันน่ะที่เคยเดินน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่ดินข้างเคียงเขามีปัญหาเขาปิดเขาปิดทางไม่ให้ออกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อืม
ปิด ปิดไปหรือยังคะ
อ๋อปิดทาง
ปิดแล้วอ่ะ
อ๋อ ความจริงเนี่ยนะคะ เอ่อ ในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย
อืม
นะคะ
ใช่ใช่
ถ้าหากว่า
อืม
เอ่อ พูดคุยกับท่านอาจารย์วันชัยนะคะ
อาจารย์วันชัยนะคะ
จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะ
ค่ะ
ที่ เอ่อ ทางเดินที่เราใช้เดินกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะคะเท่า
ค่ะ
ครับผม
ที่ทราบเนี่ยอาจารย์เคยแนะนำว่าให้เราไปร้องฉุกเฉินก่อนนะคะ ที่ศาลแพ่งที่จังหวัด
ร้อนฉุกเฉินที่ศาลแพ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปร้องฉุกเฉินขอให้เขาเปิดทาง
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่ตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยเดินกันมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้วถูกไหมคะ
ใช่ถ้าอายุคนแล้ว
ค่ะค่ะอ่า นะคะ ต้องไปร้องฉุกเฉินที่นั่นนะคะ ขอให้เขา เอ่อ ระงับการปิดทางไว้ก่อน อันนี้ อันนี้คร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าหากว่ายังไงเนี่ยต้องให้ปรึกษาทนายเลยค่ะ แต่งตั้งทนายเลยนะคะ ให้ไปยื่นเรื่องที่ศาลแพ่งนะคะ อันนี้ตอบคร่าวๆก่อนตามที่
ค่ะ
อ๋อไปยื่นยื่นศาลแพ่งใช่ไหม
เคยปรึกษาใช่ค่ะเคย เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วก็อาจารย์บัญชัยก็แนะนำนะคะเพราะฉะนั้นก็รีบไปดำเนินการนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วก็รวบรวม เอ่อ พี่น้องประชาชนหรือชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นที่ใช้เส้นทางนี้กันทุกคนนะคะ ต้องร่วมกันลงลายมือชื่อแล้วก็ไปยื่นไปยื่นเรื่องนะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะค่ะนะคะ
ครับผมมัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะ
ะสวัสดี
ครับสวัสดี
คะค่ะ
ปีใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณวิเชียรคะ
ค่ะ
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 ค่ะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายจริงๆต้อง
ใช่
อืม
ปรึกษาปรึกษาทนายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าที่ตอบไปเมื่อกี้เพราะว่าเคยมีคนสอบถาม
ค่ะ
ลักษณะเดียวกัน
แล้วก็เคยอ่าลักษณะเดียวกัน แล้วเราก็ได้พูดคุยกับอาจารย์และอาจารย์ก็ตอบว่าต้องทำแบบนี้
อืม อย่างนี้อ๋อ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อีกสายหนึ่ง
ก็
ค่ะ
ค่ะ ขอสงวนชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จาก
<coughs>
ค่ะ
จากที่ไหนยังไงคะ
จากแฟลตดินแดงค่ะ
แฟลต
จาก
ค่ะ
ดินแดงค่ะ ไม่ทราบมีปัญหาอะไรคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
อ๋อแฟลตสกปรกค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็
เคยมีคนร้องเรียนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขามาทำความสะอาดให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือมันมีปัญหาว่ามันก็คือออกมาเหมือนเดิม ทำความสะอาดก็ไม่เหมือนเดิม คือเขาไม่ขึ้นมาทำความสะอาดข้างบน
ค่ะ
อืม
คือแฟลตเนี่ยตอนนี้ทางทางบันไดเนี่ยสกปรกมาก สกปรกกว่าเดิม
ค่ะ
คือไม่เข้าใจว่าเราร้องเรียนขนาดนี้แล้วเขาก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ล้างก็คือล้างเฉยๆไม่ได้ขัด มันก็คือสกปรกเหมือนเดิม
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะเอ๊ะขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ อยู่แฟลตที่เท่าไหร่นะคะ
แฟลตเจ็ดค่ะ
แฟลตเจ็ด เออรู้สึกว่าที่แฟลตดินแดงเนี่ยจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ เป็นแฟลตคู่
และ
แฟลตคู่
และนี่นี่แฟลตเจ็ดฝั่งไหนคะ
แฟลตฝั่งก็มันติดกันนี่ค่ะ
มันติดกันก็เอาเป็นว่าเจ็ดละกัน
ใกล้ๆแฟลตเจ็ดแล้วกันโอเค
ใช่
ถามถามนิดนึงนะคะว่าเรา
ได้ค่ะ แต่ว่าการเคหะเป็นคนเป็นคนบริหารจัดการใช่ไหมคะ
การรู้สึกจะมี
ใช่ แต่เขาบอกว่าให้บริษัท
เขามี
ใช่
อ๋อมีบริษัท
มีค่าส่วนกลาง
ใช่
ไม่
ให้บริษัทเหมือนกับ
หมาย
outsource รับไปทำต่อ
เอาซอร์นะคะ
อ๋
อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะจำชื่อบริษัทได้ไหมคะเพราะว่าเราก็จำไม่
อ
อ๋อ
ได้แล้วว่า
ตรงนี้เราเราไม่รู้เรื่องเลย
บริษัท
เราไม่รู้เรื่องเลยว่าบริษัทเขารับเหมายังไง
อ๋อ
แล้วเขาจ้างคนยังไง
แล้วเราเคยร้องไปที่การเคหะไหมคะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะประชาชนน่าจะร่วมลงมือรายชื่อด้วยกันแล้วก็ร้องไปที่การเคหะเพื่อให้เขาเอ่อได้คอมเมนต์เอ่อตรวจ
คือ
เรียก
สอบในส่วนของบริษัทที่รับเหมาไปอะค่ะว่าเขาบกพร่องในในหน้าที่นะคะการที่รับงาน
มัน มันไม่อย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเรื่องเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยไปถึงข้างบน เขาจะไม่ค่อยรู้
อ๋อ
อืมค่ะ
คือมีคนร้องเรียนเนี่ยจะไม่จะไม่ถึงแต่พอออกสื่อปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาจัดการให้ทันทีแต่ว่าหมายถึงว่าบริษัทก็ยังเหมือน
อ๋อค่ะ
เหมือนเดิม
กับเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
อื
คนคนมากวาดใหม่เนี่ยคือเราอยากเปลี่ยนคนใหม่ด้วยเราไม่
ม
อืม
อยากใช้คนเดิมแล้วเพราะว่าเขากวาดแต่ข้างล่างข้างบนบันไดเขาไม่ขึ้นมากวาด
อ๋อ ค่ะ
แล้วยิ่งวันหยุดเนี่ย
ได้ค่ะ
คือคือคืออย่างนี้อ่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเวลารับเหมาเนี่ยนะคะเขารับสัมปทานมามันก็คงมีกำหนดระยะเวลาในการเซ็นสัญญาว่ากี่ปีกี่ปี
คือคือ
อืม
ถ้าเราร้องเรียนเนี่ยเรามีเรื่องร้องเรียนส่งไปที่การเคหะว่าเขาทำงานบกพร่องเนี่ยนะคะมันก็จะมีผลในการที่เขาจะรับพิจารณาในการทำจัดทำสัมปทานในคราวหน้านะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีผลนะคะไม่ใช่ว่าพอเราร้องไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลยังไงแล้วเราหยุดร้องแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันเราก็ยังไม่ได้รับความสะดวกอะค่ะอันเนี้ยมันก็ก็คิดว่าไม่ถูกนะคะเราก็ควรจะต้องแบบ
อืม
ช่วยกันร้องนิดนึงอะนะคะว่าเขาทำงานบกพร่องอะนะคะ
ก็ ส่วนมากชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่ตัวใครตัวมันเขาไม่ได้สนใจเลยค่ะ
อืม อ๋อ
คือไม่มีใครร่วมมือที่จะแบบว่า
อืม
มาเรามารวมกันแล้วก็ไปร้องอะไรอย่างเงี้ยมี
เอ๊ะแล้วเราแล้วเราเสียค่าส่วนกลางไหมคะในการบริหารจัดการของบริษัทเนี้ยค่ะเราจ่ายให้เราจ่ายเงินให้กับใครคะตอนนี้ที่เขาเก็บค่าค่าใช้จ่าย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเคหะเนี่ยเขาเขาดูแล
ก็เก็บ
ดูแลส่วนนี้หมด
อืมค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราไปเสียเงินเนี่ยมันก็มีแค่ค่าแฟลต
หยุดยอดรวมค่ะ
อ่าใช่ใช่
เอาเป็นยอดรวมเลย
ก็ก็เอาก็อย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวทางเราจะประสานนะคะกับทางการเคหะ
ค่ะ
สอบถามข้อมูลนะคะ ก็คอยติดตามชมในรายการนะคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะจริง
ถ้าหากว่าติดต่อไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่ สามสิบ ก็อาจจะเป็นช่วงหลังจาก
ถึงปีใหม่
ปีใหม่ไปแล้วนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวถามอีกนิดนึง
จริงๆเนี่ยคนกวาดเขาบอกว่าเขาจะไม่มากวาดแล้วเขาบอกเขาคงไม่ได้เงินก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
ได้
เอาเห
ถามอีก
ค่ะได้
รอ
นิดนึงกรณีนี้ที่เคยร้องเรียนมาจากเราครั้งหนึ่งที่แฟลต
ค่ะ
ใช่ใช่
ดินแดง
ใช่ใช่
ค่ะใช่ใช่
ที่เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ขนาดเดียวกัน
ใช่
อ๋อค่ะ
เคยร้องเรียนมาแล้ว
คือตอนนั้นเราร้องไปแล้วแล้วเขาบอกว่าพอเราร้องไปปุ๊บเขาก็มาทำความสะอาด
จะมาทำให้ได้
ใช
ไง
แล้วกลับมาเหมือ่นเดิมอีกแล้ว
แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะประสานไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
คะ
ค่ะสวัส
ขอบคุณ
ะ
ดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เรื่องเดิม
อ่า
เรื่องเก่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อย่างนี้เนี่ยกรณีแบบนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าบริษัทเขาบกพร่องเนี่ยคราวหน้าคุณก็จะต้องควรจะต้องพิจารณาในเรื่องคุณสมบัติแล้วว่าไม่เหมาะใช่ไหมคะไม่มี
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะใช่
อืม
คุณสมบัติเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันแล้วแล้วโดน
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ร้องเรียนมากอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คะก็ต้องฝากการเคหะเดี๋ยวเราต้องประสาน
ได้ค่ะ เรามี
อีกสายหนึ่งแล้วค่ะ
การเคหะ
ค่ะ เรามีอีกสายหนึ่งนะคะคุณสมจิตอยู่ในสาย
นะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสมจิตคะ
ค่ะ
จากที่ไหนคะ
อย่างลาดกระบังค่ะ
อ๋อลาดกระบัง
ค่ะว่าไงคะมีอะไรคะเชิญค่ะ
อืมจะร้องเรื่องหมาน่ะ เขา
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงไว้เยอะนะแล้วมันก็เห่าแล้วก็ไปล่ามมันน่ะนะแล้วมันก็เห่าแล้วออกลูกเด็กๆออกกะดึกมาไม่ได้นอนกันเลย
แล้วคะ
ข้างบ้านเหรอคะ
ลาดกระบัง
ฮะ
ข้างบ้านของคุณใช่ไหมคะที่ว่ามีสุนัข
ใช่ค่ะแล้วบอกเขาแล้วเขาก็ไม่ไม่ฟังเขาก็ไปเรียกลูกเอ้ยอย่าดุอย่าเห่าอย่าเห่าอย่างเงี้ยแล้วมันจะฟังเหรอเขาไปล่ามมันไว้อ่ะ แล้วมันก็
อ
ค่ะ
กระโจ่
า
กี่ตัวคะกี่ตัวคะ
นกันมันก็จะ โอ้โหเป็นสิบสิบตัวเลยอ่ะ
ลาด ลาด
โอ้เป็นสิบเนาะ
ลาดกระบังเนี่ยแถวไหนคะ ช่วย ช่วยอธิบายรายละเอียดได้ไหมคะ
อ่าละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
ซอยสิบนะซอยสิบซอยปัญญาพรสิบนะลาดกระบัง
ค่ะ ซอยปัญญาพร สิบ ลาดกระบังนะคะ
อ่า
บ้านเลขที่อะไรคะ
ค่ะ ฮะ
บ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่สองสามเก้าเลขเก่านะสองสามเก้าทับสามสิบเก้าอ่ะนะว่าใช่นะแต่เลขใหม่อ่ะเลขใหม่เขาว่าหนึ่งเจ็ดนะ
เลขใหม่ หนึ่งเจ็ด นะคะ
หมายถึงว่าบ้านที่มีสุนัขอยู่นะคะ
อ่าฮะ ฮะฮะไปบอกเขาว่าอย่าไปล่ามมันเลยรู้เมื่อก่อนนี้เขาเลี้ยงน้อยเดี๋ยวนี้โหเขาเลี้ยงเขาก็ล่ามมันอะนะมันก็เห่ามันก็กัดอะไรไม่รู้
ค่ะ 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 เดี๋ยว
แล้วออกกะดึกมาไม่ได้นอนกันเลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
ค่ะ คุณสมจิตคะ นิดนึงค่ะ
ฮะ
อ่าซอยปัญญาพรสิบนะคะบ้านเลขที่ทราบแล้วแต่ว่าถนนนะคะถนน
ค่ะ ถนนนั่นน่ะถนนซอยสิบอะซอยสิบปัญญาพร
ถนนปัญญาพรปัญญาพร
ถนนลาด
ซอยนะ
อ่อนนุชอ่อนนุชเสร็จถนนอ่อนนุช
ถนนอ่อนนุชนะคะ
ลาดกระบังไงลาดกระบังนะอ่อนนุชลาดกระบังนั่นแหละ
ค่ะถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะคะซอยปัญญาพรสิบนะคะ
จ้ะจ้ะ ปัญญาพรสิบอ่ะ
ค่ะค่ะ
เขตลาดกระบังนะคะยังเขต
เขตลาดกระบัง
ค่ะเข้า
ลาดกระบัง
เอสซอยปัญญา
เข้ามาไม่เยอะหรอกนะเข้ามาไม่ลึกหรอกเข้ามาประมาณเสาไฟต้นที่สามอะนะ
ค่ะซอยปัญญาพร
จากถนนใหญ่เข้ามา
ซอยปัญญาพรสิบเนี่ยเป็นซอยเก่าหรือเปล่าคะซอยใหม่นี่เขาน่าจะชื่อซอยอ่อนซอยลาดกระบังหรือว่าซอยอะไรคะหรือว่ายังใช้ชื่อว่าซอยปัญญาพรสิบ
ซอยสิบลาดกระบังปัญญาพรเหรอนั่นแหละซอยปัญญาพรค่ะ
ปัญญาพร
เอ๊ะแล้วคุณสมจิตเคยร้องเรียนไปที่ที่สำนักงานเขตบ้างไหมคะ
โอ้โหโทรไม่ติดเลยโทรเป็นสิบเที่ยวแล้วโทรไม่เคยติดเลย
เบอร์เบอร์ผิดป่ะคะ
โอเค
เออโอเค
ได้ค่ะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราประสานให้แล้วกันนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คะ
สวัสดีปีใหม่ค่
นะคะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะคะเรื่องกลิ่นนะคะเช่นว่าแถวบ้านมีโรงงานนะคะมีเรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าเรื่องเหตุ
อืม ค่ะ เดือดร้อน
เดือดร้อนรำคาญ
รำคาญ
อืม
สามารถที่จะแจ้งไปที่สำนักงานเขตได้ที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อืมเสียงก็ใช่
นะคะ เสียงก็ได้
เสียงด้วย
เสียงด้วยนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอ่ามีผลกระทบ
มีผลกระทบนะคะมีผลกระทบกับ
ค่ะ
เพื่อนบ้านเรือนเคียงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างความรำคาญนะคะเราก็สามารถที่จะร้องเรียนนะคะไปที่สำนักงานเขตได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอ่าเรามีอีกสายหนึ่ง
ค่ะ สายหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณพงษ์พัฒน์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
คุณพงษ์พัฒน์สวัสดีค่ะจากจังหวัดอะไรนะคะ
อุบลราชธานีครับผม
อะไรนะคะ
อุบลเหรอคะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ๋ออุบลค่ะว่าไง
อุบลราชธานีค่ะค่ะว่าไง
ค่ะ
คะ
คะ
จะร้องทุกข์เรื่องอะไรคะ
ครับคือคืออยากสอบถามหรือหรือวิธีการนะครับคือที่ดินของพ่อตาผมเนี่ยทำกินมาเป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
บริเวณล้อมรอบที่ดินทั้งหมดมีโฉนดออกโฉนดกันหมดแต่ปรากฏว่าของพ่อตาที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยไม่มีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลย ซึ่งซึ่งปรากฏว่าผมไปขอขอคำชี้แจงจากเจ้าพนักงานที่ดินเขาบอกว่า
อืม
ไม่มีหลักฐานแล้วก็แล้วก็เป็นที่สปกผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันในเขตเทศบาลเป็นสปก
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ในล้อมรอบบริเวณที่นาทั้งหมดเขามีโฉนดกันหมดทุกคนอยู่ของผมอยู่ตรงกลางไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลย ผมก็เลยผมก็เลยอยากสอบถามว่าผมจะมีวิธีการยังไงที่จะดำเนินการต่อไปครับเพราะว่าพ่อตาแม่ยายเขาก็แก่แล้วเขาไม่สามารถ
ก็ ก็อยู่อยู่ค่ะ ค่ะอ่ะ
จะทำอะไรได้ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับผม
เอาเอา ค่ะเอาอย่างนี้นะคะคุณอยู่ในเขตอบตไหนคะ
ในเขตเทศบาลตำบลตะการพืชผลเลยครับผม
อืม
เขตเทศบาลนะคะเพราะ
ตะกร้า
ครับผม
อ่าอยู่ในเขตเทศบาลเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณไปที่เทศบาลนะคะไปที่
ครับผม
ในส่วนที่เสียภาษีโรงเรือนนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณก็จดเลขที่หลักโฉนดนะคะทั้งสี่หลักเลยของคุณอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับครับผม
แล้วก็ของรอบรอบด้านทั้งสี่ทิศเนี่ยนะคะเขามีเจ้าของหมดถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณก็ไปดูเลยหลักโฉนดของเขาทาง
ครับผม
ทิศเหนือเลขอะไรทิศใต้เลขอะไรทิศตะวันออกเลขอะไรนะคะทิศตะวันตก
อืม
ครับผม
เลขอะไรเพราะคุณอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็จดไปแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เทศบาลนะ
ครับผม
ค่ะ
คะ
ครับผม
ว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันตกไปนะคะจะต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างไรนะคะ
ครับผม
ไปพูดคุยกับเขาและถ้าหากว่าคุณมีเคยมีเสียภาษีนะคะก็เอาเอกสารการเสียภาษีอันนั้นไปด้วยนะคะไปที่เทศบาล
ใช่
ครับผม
นั้นนะคะไปพบกับท่านปลัดก็ได้ปลัดเทศบาลก็ได้นะคะหรือเจ้าหน้าที่นะคะที่คุณมีเอกสารอยู่
ครับผม
อืม
นะคะแล้วก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเเราเนี่ยยังไม่ได้เอกสารสิทธิ์แต่ว่าเราเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเนี่ยมีที่ทำกินอยู่ตรงนี้นะคะก็
อืม
ครับ
ลองไปปรึกษาหารือดูนะคะอันนี้ตอบคร่าวๆอย่างนี้ส่วนในหลักการจริงๆต้องไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
คะ
อืม
เอาละค่ะนะคะพอเข้าใจนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะอย่าลืมจดหลักโฉนดนะคะ
ค่ะ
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 ครับผมครับขอบคุณมากครับครับครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
หวังว่าจะได้โฉนดเป็นของขวัญปีใหม่นะคะเนี่ย
ก็หวังว่าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเข้าใจ <laughs> ต้องพูดคุยกับท่านปลัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปลัดเทศบาลลองลองปรึกษาหารือท่านดูแต่ว่ามันมีทางออกอยู่แล้วเพราะว่าถ้าทุกถ้ารอบบ้านเรามีโฉนดหมด
ค่ะ
อืม
อืม
เขาก็ต้องมีหลักโฉนดด้วยถูก
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไหมคะก็อาจจะมีการตกหล่นหรืออาจจะมีการไม่ได้ไปยื่นเมื่อสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่มานานๆสมัยก่อนเนี่ยการไปอำเภอการไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันยุ่งยากแล้วมันก็ลำบากแล้วบางทีก็เอ่อไม่ได้สนใจคิดว่าไม่เป็นไรเพราะเราครอบครองอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะทุกอย่างต้องมีหลักฐานเอกสารทั้งหมดค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ
เวลา หมดลงแล้วค่ะ
ค่ะก็ไว้มาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะในรายการอาสาฯประชาชนขอลาไปก่อนนะคะคุณหนุ่ยกนกนุชนาคสุวรรณภานะคะคุณอุไร อนันตสินและดิฉันน้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนานะคะพบกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ